ครับสวัสดีครับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาธาตุพนมยินดีต้อนรับครับ ครับ ผมชื่อนายปวเรศดำรงภัคภากร เป็นผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาธาตุพนม สาขาธาตุพนมนั้นเป็นการประปาส่วนภูมิภาคประปาชั้นหนึ่งนะครับมีโครงสร้างการบริหารงาน มีงานผลิต งานบริการ งานอำนวยการ และก็งานจัดเก็บรายได้ ซึ่งในรอบของปีงบประมาณปี 2568 นั้นการประปาส่วนภูมิภาคได้สนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยการจัดโครงการน้ำสะอาดเพื่อบริการประชาชนลดภาระค่าใช้จ่าย เรามีตู้น้ำดื่มเปิดให้บริการตรงหน้าสำนักงาน ตู้น้ำดื่มนี้จะเป็นการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ใช้น้ำหรือประชาชนทั่วไปสามารถกดน้ำดื่มไปใช้ในการอุปโภคบริโภคที่บ้านได้เลยนะครับ โดยไม่ได้จำกัดจำนวน และอีกตัวหนึ่งจะเป็นโครงการน้ำสะอาด Mini Station จะอยู่ที่ตรงทางเข้าของสำนักงานประปาธาตุพนม ซึ่งขั้นตอนในการใช้บริการ Mini Station นั้น ลูกค้าจะต้องมีเลข 13 หลัก แล้วมายื่นลงทะเบียนกับการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเราจะบันทึกข้อมูลไว้ เวลามารับน้ำก็ต้องมาแจ้งเจ้าหน้าที่ของเรา เจ้าหน้าที่เราจะสั่งจ่ายน้ำผ่านแอป จะสั่งจ่ายตามเลขบัตรประชาชนที่ได้ลงทะเบียน ซึ่งมีข้อกำหนดว่า 1 คนไม่เกิน 20 ลิตรต่อวันต่อคน สามารถมารับน้ำได้ทุกวัน แต่จะต้องมีบัตรประชาชน 13 หลัก โครงการดีๆของกระทรวงมหาดไทย เพื่อมอบให้ประชาชนและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย เป็นน้ำที่สะอาดได้มาตรฐานน้ำดื่มของน้ำประปาขององค์การอนามัยโลก อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในอำเภอธาตุพนมมาใช้น้ำที่สะอาดปลอดภัย ลดภาระค่าใช้จ่ายไปใช้กันเยอะๆนะครับ การแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับของช่องทางติดต่อกับการประปา ถ้าเป็นสายด่วนจะเป็น 1662 ซึ่งสามารถแจ้งข้อร้องเรียนเรื่องน้ำไม่ไหลน้ำขุ่น ไม่ได้รับใบแจ้งหนี้ท่อแตกรั่วอะไรประมาณพวกนี้ก็คือสามารถที่จะแจ้งเป็น call center 1662 เป็นสายด่วน หรือจะผ่านมาที่อีเมล Facebook Line ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบจะมีอยู่ 4 อำเภอ อำเภอธาตุพนม อำเภอเรณู อำเภอนาแก และอำเภอปาป่า เราจะตั้งเป็นกรุ๊ปไลน์ก็คือมั่นใจคุณภาพน้ำประปา ลูกค้าของเราสามารถที่จะแจ้งการให้บริการเข้ามาได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วในระบบของการที่จะยื่นคำร้องคำขอ ไม่ว่าจะเป็นการขอติดตั้งการชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ สามารถแม้แต่จ่ายค่าน้ำออนไลน์ผ่านแอป PWA Plus Lite ของการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเราก็มีรองรับให้ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงาน สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำได้ หรือจ่ายค่าบริการต่างๆ ที่การประปาส่วนภูมิภาคให้บริการได้ครับหากผู้ใช้น้ำที่ลูกค้าของการประปาส่วนภูมิภาคจะติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคสาขาธาตุพนม ในข้อขัดข้องในการใช้บริการ เรามีช่องทางในการติดต่อตามนี้เลยครับ